เจอคนเจอคนเหรอ Action.
สวัสดีครับ และวันนี้รายการไปที่ชอบที่ชอบนะครับ เราก็อยู่ที่เนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูกันว่าเนินมะปรางมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวตามไปดูเลยครับ Let's go.
คะ
อยู่ตรงบริเวณผาถ้ำน้ำแถวๆวัดทางเข้าวัดบ้านมุงนะครับ ก็ตอนนี้ผมขึ้นขึ้นเขามา เพื่อจะพาทุกท่านนะครับ มาหาจุดถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะสวยแค่ไหน
อ่าตายมา
ไป เอ้ย โอ้ย
อืมอืม
Hiking อ่ะ hiking
โอ้โหดูดูอืม เฮ้ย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  ผ่อนไม่
สามสี่ บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ถ่าย เอ็ม วี เพลงณหน้าทองของโจอี้นะครับ ส่วนผมหน้าหน้ากลมพามาดูเฉยๆแฮ่
โอเคโอเค
ตามลงมาก่อนพี่จะดูลาย อ่ะพี่เอากุญแจรถขับกลับไปเลย ผมขอ
ไม่ให้กูขับรถขึ้นมารับไหม
ขอนั่งนี่แล้วกัน
ให้กูขึ้นขับรถขึ้นมารับไหม
อ๋อต้องหันต้องหันหลังลงเหรอ
ใช่ใช่
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป
เป็นกูในชีวิตจริงในเกมเลยเหรอวะ
แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ The Rock Cafe So Good นะครับ ก็คืออยู่ที่เนินมะปราง เดี๋ยวเราจะมากินแพะชมกาแฟกันนะครับ ว่าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราจะมา เราจะมากินกาแฟแล้วก็ไปชมแพะให้อาหารแพะกันไปครับ
เจอคนเจอคนเหรอ
ที่นี่เหรอครับ
แพะที่นี่แพะที่นี่ไม่ขวิดค่ะ ค่ะ
ที่บ้านที่บ้านลุงผมก็เลี้ยงครับ
ค่ะแพะที่นี่ไม่ขวิด
ยังโหด
หลายคนมาจะบอกว่าแพะที่นี่เชื่องเชื่องเกินไป ค่ะแพะที่นี่กอดได้ทุกตัวเลยค่ะ เล่นได้กอดได้ทุกตัว
อุ้มได้เลยนะน้ำลักกี้
<laughs> ตัวไหนอุ้มไหวอุ้มอุ้มได้เลยค่ะทั้งหมดเลย
นี่ ใจเย็นลูก
แล้วก็จะมีกระต่ายอยู่ในกรงตรงโน้นนะคะ อยากจะเล่นกับน้องเปิดกรงออกมาเล่นได้
นี่
น้องกระต่ายยังมาไม่ครบเลย จ้ะ
เฮ้ยลักกี้อย่าเลีย
ป้า
อย่าเลียอย่าเลียอย่าเลีย
จับผมจับผม ไปนะ
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สวนดอกไม้เขาน้อยสามร้อยหกสิบองศานะครับสำหรับคนอื่นเนี่ย จะมาดูดอกไม้ใช่ไหมแต่ผมจะมาปลูกไว้เลยปลูกไว้รอพวกท่านนะครับ ที่เนินมะปรางพิษณุโลกนะครับใครมามาดูผมปลูกเลยนี่ผมปลูกไว้
มา
ดอกไม้ดอกไม้จะบาน น้ำ
ขี้เกียจเดินไปด้วย มันย้อนแสงเป็นสี
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัดบ้านมุงเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับ จุดแรกของวัดบ้านมุงก็คือถ้ำต้นยอครับ เฮ้ย แต่งตัวไม่เรียบร้อยปะเนี่ย
ที่การงานนะ ถ้าอยาก ลงโยมภายในวัดต้นไม้ ตัว โยมภายในวัดต้นไม้ที่นะญาติโยมได้ ภายในถ้ำสิบสองแห่งนี้นะก็เป็นโอกาส มีแต่ความสุขสวัสดีมีชัยนะจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมในสาธุชนทุกคนทุกท่านนะที่
คลิป มาด้วยกันวันนี้เพราะว่าเรามี ซี อาร์ วี
เครื่องเก่า ไปฟุกบรรยายไปน้อง
นี่นะครับการขึ้นชิงช้าน้ำหนักต้องไม่เกินห้าสิบห้ากิโลนะครับที่บ้านชมวิว
ทำให้ทีมงานเราขึ้นได้แค่คนเดียวเท่านั้น
เพราะว่าต้องให้ทีมงานสาวสุดสวยของเรา ขึ้นไปแล้วก็หันหน้าไปทางโน้นหันหน้าเข้าต้นไม้ หันหน้าเข้าต้นไม้ไปทางโน้น
โอ้แค่นี้ก็น่ากลัวแล้ว
หันหน้าเข้าต้นไม้หันหน้าเข้าต้นไม้ไปทางโน้นหันหลังมา
โอ้โห เวอร์อีกแล้ว มา
นั่ง
ฟึบ
นั่ง
มือจับไว้ดิ เอ
นึงนึงนึง
อ
นั่งยัง
แป๊บนึงมันเลย
เอามือจับไปข้างไว้
จับสองมือดิ เอานั่งเอายัง
ไป
นี่ครับทีมงาน ทีมงานขึ้นด้วยความหวาดกลัว แต่ว่าเขาคือคนเดียวที่ขึ้นได้
ใช่
ไม่เอาดูร้องอ่ะ
ไปฟุกไปก่อนไปหน่อย
เพราะว่า เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ร้อยสิบโลแล้วไม่สามารถที่จะขึ้นได้อ่ะปล่อยแล้วครับ ไป
โอ้โห ลมเชยโจยเดี๋ยวเราจะโค้ชสีหน้าเขาโอ้โหมันย้อนแสงว่ะ อันนี้น่ากลัวกว่าเยอะเลยนะ เออ
และต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขาล่องเรือตะหมื่นเนินมะปรางพิษณุโลกติดตามได้ใน อี พี ต่อไปครับ Let's go
ค่อยๆปล่อยไป ไม่ต้องแหงนหน้าจนเมื่อยคอครับ
Dance alone in my room, but no one to kiss. Sleep in a queen size bed, but without a king. Oh, I can.